สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะเนยค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นผู้ชายนะคะ เป็นเน้นแบรนด์อ่าเน้นแบรนด์กีฬาเนาะเออกางเกงขาสั้นผู้ชายนะคะ เป็นงาน บี อาร์ ล็อต เอส พี นะคะ แท็กนี้นะคะน้ำหนัก ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม นะคะ ราคานะคะ แปดพันเก้าสิบห้า บาทนะคะ คิดเป็นโลโลละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ตกตัวหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นลายสก๊อตแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ
อีกรอบนะคะลูกค้าค่ะกางเกงขาสั้นลายสก๊อตนะคะ
โอ้
แบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆก็คือว่า
อ่า แบรนด์
สก๊อตมาทุกตัว
อ่า
ลูกค้าจ๋าลายสก๊อตทุกตัวนะคะลูกค้าขาตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยตาถี่มีมาหมดเลยนะคะในนี้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
อ่ะกิโลละสามร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าจ๋าดูเราจะมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
แบรนด์ยังนอกประเดี๋ยวเนาะ
เอออันนี้ ลูกค้าจะอาจจะเป็นแบรนด์ที่เราไม่ค่อยรู้จักนะคะลูกค้าจะ
อ่าแบรนด์ฝั่งใช่ค่ะฝั่งบ้านเขานะคะเป็น
เอาง่ายๆว่าตัวนี้เป็นเป็นกางเกงขาสั้นลายสก๊อตเนาะอ่ะกางเกงขาสั้นลายสก๊อตล้วนนะคะ
ค่ะ
ของผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าของผู้ชายนะคะ อาจจะไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะคะคะมานะคะลูกค้าค่ะอะ Calvin Klein ค่ะลูกค้าจ๋า Calvin Klein นะคะ
อ่ะ
สี่ เค
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะสวยเลย
อันนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A นะคะลูกค้าแต่ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ Mossimo ค่ะลูกค้าค่ะไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าแบรนด์มาหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายกันเลยทีเดียวเน้นเป็นแบรนด์ฝั่งทางอเมริกาฝั่งทางยุโรปนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยนี้ป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลย ป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ เอล สามสี่นะคะมีแจ้งมาด้วยนะคะ
ไซส์ก็ค้าค้ากันมาเลยนะคะลูกค้าเนาะเป็นแต่ตัวนี้ไซส์จะใหญ่นิดหนึ่งนะคะลูกค้า
อ่ะ ทำไมระวังไม่เท่ากัน
เอา
ทำไมระวังไม่เท่ากัน อ่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำใครที่ชอบงานสก๊อตล้วนนะคะลูกค้าจ๋างานสก๊อตล้วนนะคะ ต้องเป็นหมวดนี้เลยนะคะนานๆเข้าทีนะคะลูกค้าจ๋านานๆเข้าทีนะคะสินค้าไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วก็สินค้าไม่ได้มีมาเยอะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าบาสแบรนด์จริงๆแบรนด์มาหลากหลายนะคะลูกค้าค่ะมีทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่ค่ะก็สีสันค้ามาเลยนะคะลายสก๊อตตาเล็กตาใหญ่มีปนมาเลยนะคะลูกค้าเอาง่ายๆคือกางเกงแบบนี้ผู้ชายต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่น้ำคะ
ใช่ค่ะใครๆเขาก็ใส่นะคะลูกค้าจ๋าใส่กันทั่วไปเลยใส่แบบว่าทำงงทำงานใส่อยู่บ้านนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยเนาะใส่ชิลๆสบายๆใส่ขับลงขับรถนะคะได้หมดเลยนะคะใส่ไปท่องไปเที่ยวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่
ขายง่ายด้วยอะเฮอเล่ค่ะ
โอ
อันไหนที่รู้จักแบรนด์ก็จะอ่านออกเสียง
้
อันไหนที่ไม่รู้จักแบรนด์ก็จะให้ตากล้องดูนะคะลูกค้าจ๋าอะสวยเลย
ค่ะอันนี้ต้นทุนนะคะลูกค้าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะคะลูกค้าสามารถไปทำราคาได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยได้เลยนะคะลูกค้าเนาะตัวนี้แบบว่าแทบไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเลยนะคะพี่น้ำ
ใช่ค่ะตัวนี้ผ้าใหม่สะอาดเลยค่ะลูกค้าค่ะเอาไปขายได้เลยนะคะตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะลูกค้าค่ะ ห้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC นะคะขาเสียเปื้อนดำซิปลอกซิปแตกนะคะ กระดุมหลุดอาจมีเจอนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อ่าเทไหมคะพี่น้ำจ๋าเหมือนเขาอยากนอนยังไงก็ไม่รู้
อ่ะ เหมือนอยากนอนแล้วใช่ไหมคะอ่ะเทเลยค่ะน้องเนยค่ะเทเลยนะคะสีฟ้านะคะตัวนี้ลวดลายสีสันมีมาคละนะคะลูกค้าจ๋าสีสุพงสุภาพนะคะ สีแบบว่าสีดำสีกรมสีเขียวมีมาหมดเลยสีคงสีขาวมีคละมาหมดเลยนะคะสกอตก็ตาเล็กตาใหญ่ตาน้อยนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาหมดเลยนะคะ ในหนึ่งถุงนะคะ คุ้มมากนะคะ
อ่าใช่ค่ะสวยเลยนะคะอันนี้แบรนด์เอียงก่อนเนาะ
American Eagle ค่ะใช่ไหม
อ่า
อ่ะใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
นะคะ
อ่า
เห็นแต่นกนกเห็นแต่หางนกนะคะลูกค้าจ๋า
เอาง่ายๆใช่ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าแนะนำนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะแนะนำโทรด่วนเลยนะคะลูกค้าได้กระสอบรีวิวทุกตัวนะคะที่เรารีวิวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ American Eagle ค่ะ American Eagle นะคะลูกค้าจ๋าโอ้แบรนด์มาเยอะเลยแบรนด์มาหลากหลายนะคะลูกค้าค่ะยิ่งถ้าเป็นแบรนด์สามารถจัดราคาได้ทำราคาได้นะคะลูกค้าค่ะแล้วแต่กลุ่มของลูกค้าขายออนไลน์ออนไลน์ได้ขายตลาดได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไปขายคนรู้จักคนทั่วไปก็ได้นะคะ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าต้นทุนเขาแบบสุดคุ้มอะค่ะพี่น้ำจ๋าผ้าใหม่สะอาดเลยนะคะต้นทุนประมาณร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหากางเกงสก๊อตล้วน
อ่า
ใครไม่มีไม่ได้เด้อลูกค้าจ๋าตกเทรนนะคะต้องมีนะคะลูกค้าค่ะต้องใส่นะคะกางเกงขาสั้นลายสก๊อตนะเท่เลย
อ่า
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วดูดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะบางท่านแบบว่าขายเสื้อยืดอยู่แล้วนะคะพี่น้ำขายเป็นโปโลอยู่แล้วเอาตัวนี้ไปเสริมๆแจมๆได้เลยเนาะค่ะขายเป็นงานผู้ชายนะคะได้เลยนะคะตัวนี้
อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ขายใหม่นะคะอยากลองเอาไปขายก็ได้นะคะลูกค้าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีฐานตลาดลูกค้าอยู่แล้วนะคะยิ่งดีเลยนะคะลูกค้าจะแนะนำนะคะ
ผ้าใหม่สะอาดเกรด
สวยๆเลย
A จัดเต็มเลยนะคะนี่สีสันมาหลากหลายนะคะถ้าไซส์นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ก็จะคะมานิดหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เป็นเอ่อเป็นแบรนด์ทางยุโรปไซส์ก็จะแบบค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะคะลูกค้าเนาะ
จะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่ M นะคะลูกค้าจะเริ่มไซส์จะเริ่มสตาร์ทแต่
อ่าใช่ค่ะ
M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อาจมีมานะคะลูกค้าจะอันนี้ปนมาบ้างนะคะอ่ะสวยเลยลูกค้าท่านใดที่ดูรีวิวอยู่นะคะลูกค้าจะสามารถนับตามได้เลยนะว่ามีประมาณกี่ตัวนะคะลูกค้าค่ะวันนี้ เหมือนเราจะใจดีหรือเปล่านะคะ
อาใจดีอ่ารีวิวให้ดูกันทุกตัวเลยนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถแบบว่าดูตามไลฟ์สดนะคะลูกค้านับตัวได้เลยแล้วก็หารได้เลยนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าเราจะไปทางก้อนดี
โอ้ยไปทีละตัวนะอ่าใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ อ่ะไปทีละตัวนะคะ
ลูกค้าก็จะทราบต้นทุนเนาะว่าประมาณเท่าไหร่นะคะลูกค้าอันนี้เราประมาณการไว้ให้ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยแบรนด์มาค่อนข้างหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงขาสั้นนะคะลายสก๊อตล้วนนะคะลูกค้าจ๋าสวยเลยไซส์เซยกำลังดีเลยค่ะลูกค้าจ๋าไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะหรือว่าสำหรับ
อ่า
ลูกค้าบางท่านเนาะหากางเกงใส่ยากนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็มีนะคะ แบบว่าไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีนะคะ เพราะเป็นงานยุโรปเนาะสวยเลยนี่โปโลลาฟลอเรนนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าไซส์นี่คือแบบคนไทยบ้านเราใส่ได้เลยนะคะพี่น้ำเนาะกำลังดีนะคะเป็นไซส์ผู้ชาย
ใช่ค่ะ โอนาวีค่ะปัดแบรนด์ยังไม่หมดค่ะ ลูกค้าจ๋ายังมาเรื่อยๆนะคะ เรื่องแบรนด์ยังมามาเรื่อยๆนะคะ
อ่า ค่ะแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระสอบนี้นะคะโทรได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ
อ้าวลีค่ะลูกค้าจ๋ารีหนูก็มา
โอ้ เอียงเนาะ
ลีก็มีโอนาวีก็มา
อันนี้แวนค่ะ นี่เป็นแบรนด์แบบว่าหลากหลายเลยนะคะ สีสันหลากหลายเป็นแบบว่าสีแบบว่าใส่เล่นก็มีนะคะ สีแบบว่าพื้นๆก็มีนะคะ ลูกค้าใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าก็คือแบบว่าไม่หนามากนะคะ
ยอเกอร์
ลูกค้า
ใช่ค่ะผ้าไม่หนานะคะลูกค้าจ๋าผ้าไม่หนานะเป็นออกแนวผ้าอะไรนะ
ไนกี้ค่ะ
ผ้าคอตตอนผ้าเว็บพอยต์นะคะลูกค้าจ๋าใส่สบายเป็นกางเกงที่ผู้ชายใส่กันทั่วไปเลยค่ะลูกค้าค่ะใครๆก็ใส่ใครๆก็มีนะคะกางเกงแบบนี้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ วัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะผู้ใหญ่วัยทำงานคือใส่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำสำหรับหมวดนี้นะคะเอาจะใจดีอีหลีตัวลูกค้าจ๋าวันนี้จะรีวิวให้เห็นกันทุกตัวเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าอันไหนที่น่าแนะนำให้กล้องดูลูกค้าสามารถอ่านแบรนด์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ บางทีอาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเราไม่รู้จักนะคะลูกค้าเนาะมีปนมาด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็แนะนำลูกค้าแบบว่าไป search Google ดูนิดนึงนะคะ ดูราคาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะแนะนำเลยนะคะสวยเลยสวยมากนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยมีแบรนด์อย่างเฮ้ยคือสวยเถอะป้ายเขาคือสวยเถอะ
เอาจริงๆคือผ้าใหม่สะอาดค่ะ ลูกค้าเอาไปก็คือสามารถขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
โอเนียลค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็มาค่ะเรื่อยๆนะคะ
เอาตัวสุดท้าย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอาจจะไม่รู้จักแบรนด์ไม่คุ้นแบรนด์สามารถเอาชื่อแบรนด์ไปค้นหาใน Google และตั้งราคาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะบางราคาบางตัวจะมีแบบว่าต้นทุนสูงนะคะ อันนี้เนาะลูกค้าต้องไปเช็คดูอีกทีนะคะ เอาหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเนยสรุปรายการให้นะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นผู้ชายนะคะ ลายสก๊อตนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะ แพ็คนี้นะคะ น้ำหนัก ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม นะคะ ราคา แปดพันเก้าสิบห้า บาทนะคะ คิดเป็นโลโลละ สามสิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้ตกชิ้นหนึ่งอ๋อสาม
คิดเป็นกิโลโลละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยโอ้ย สามสิบห้า บาทนะ สาม
<laughs>
สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ เอ่อ จำนวนชิ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ชิ้นนะคะ ต้นทุนชิ้นหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากไว้หนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ